คลินิกลอยฟ้าสถานีสำหรับคนรักสุขภาพ เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีในด้านสุขอนามัยให้กับประชาชน โดยกลุ่มบริษัท BTS ร่วมกับโรงพยาบาลทั้งรัฐบาลและเอกชน รวมทั้งสถาบันการแพทย์ 15 แห่ง ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 13 และในครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าบางหว้า เมื่อวันที่ 21-24 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยให้บริการตรวจสุขภาพฟรีแก่ประชาชนที่มาร่วมงานกว่า 2,000 คน และในวันแรกได้มีพิธีเปิดงานและการเสวนา โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง จุไรพร สมบุญวงศ์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการ ภาควิชาสรีรวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้ความรู้เรื่องฮีทสโตรกที่อันตรายถึงชีวิตแต่ป้องกันได้ การจัดงานแบ่งเป็นโซนสถานีตรวจสุขภาพของแต่ละโรค ได้แก่ สถานีเบาหวาน หัวใจ มะเร็ง ตา กระดูกและข้อ รักตับ การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนตะวันออก ฟัน และสถานีส่งเสริมสุขภาพ และเรามาฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้เป็นปีแรกเลยปีนี้ปีแรกเพราะว่าไม่เคยทราบมาก่อนอาจจะ โดยบังเอิญนะคะอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะฉบับวันเสาร์ที่แล้วก็เลยโอเคมั่นหมายว่าวันนี้วันแรกก็จะมาซะเลยนะคะได้เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปโรงพยาบาลแล้วบอกว่าอยากจะไปตรวจไอ้นู่นตรวจไอ้นี่นะคะอันนี้มีครบให้ค่อนข้างมากเลยนะคะฉะนั้นก็คิดว่าดีมากๆที่เขาจัดได้เต็มที่
ครั้งแรกค่ะ ถ้าของที่ BTS นะ มีประโยชน์มากเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ตรวจสุขภาพ เพราะว่าด้วยเรื่องเวลาหรือเรื่องค่าใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดมีแบบนี้ขึ้นมาบ่อยคือคนที่รายได้ น้อยหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะได้รับประโยชน์อะค่ะ
ครั้งนี้รู้สึกจะเป็นครั้งที่3อะค่ะค่ะมีตรวจฟันนะคะ แล้วก็พวกโรคตับแล้วก็เบาหวานค่ะ รู้สึกว่ามีการบริการที่ดีค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่แต่ละคนก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะ ก็จะได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ว่าเราควรที่จะรักษาทางด้านไหนมากกว่าค่ะ ถ้าข้อเสนอนะก็คืออยากให้จะจัดแบบปีหนึ่งสัก2ครั้งนี่ก็น่าจะโอเคค่ะ